เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ณ ลานสถาบันการเงินบ้านนาเจริญ ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่าได้ร่วมกันจัดงานสังสรรค์ปีใหม่จำนวน 150 โต๊ะ โดยมีนายจิรวัตร มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมีแขกผู้ใหญ่ให้เกียรติเข้าร่วมงานจำนวนมากประกอบด้วย นายทวีศักดิ์ อนรรฆพันธุ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นางสาวพิมพร พรพฤฒิพันธุ์ สส.เขต 1 จังหวัดเพชรบูรณ์ นายปกรณ์ ตั้งใจตรง ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.เสกสรร นิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ ดร.ประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง นายศุภผล จริงจิต ผู้อำนวยการนิตยสารข่าวภาค 6 อุปนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย สนพท. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่า กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน โดยมีนายอดุลย์ นนทโคตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่าพร้อมกับคณะผู้บริหารร่วมกล่าวต้อนรับ มีนายอาทิตย์ ล้อมปกรณ์ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่า เป็นผู้ให้การสนับสนุนในการจัดงาน และพร้อมกันนี้นายอาทิตย์ ล้อมปกรณ์ ที่ปรึกษาได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชน และกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อเป็นการเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ให้แก่ชาวบ้านตำบลนาป่า และสำหรับปีนี้ภายในงานยังได้มีศิลปินตลกคณะยาวลูกหยี มาแสดงให้แก่ผู้ร่วมงานได้รับชมอย่างสนุกสนานอีกด้วย